อาใจเย็นพวกเธอ ใจเย็นๆแหม อ่ะ
โอเคทั้ง3คนบนเวทีฮะ เชิญชวนแฟนๆคุณหน่อยเมื่อกี้เขาประมูลผ่านแล้ว พวกคุณคือกลุ่มสุดท้าย ที่ได้มาประมูลกันฮะ
ก็ ร่วมทำบุญด้วยกันครับชาติหน้าจะได้เกิดมาเจอพวกเราอีกครับ
6 3 ตัว 8 3 ตัว
มีลูกออดลูกออนพี่หนุ่ย
โชว์ของหน่อยซิว่าเขาจะได้อะไรวันนี้มีอะไรบ้าง
นี่ครับผมก็เป็นหน้ากาก BreathSilver นะครับผมที่มีลายเซ็นของพวกเราอยู่บนซอง
ใช่ครับ รวมถึงนี่ครับผลงานใหม่ล่าสุดของเราทั้ง3คน Gen Y The Series ครับอันนี้มีโปสเตอร์แบบ Exclusive ที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ใช่นี่ครั้งแรกเลยครับ
วัยรุ่นวุ่นวายรัก
ใช่เดี๋ยวจะมาเซ็นประทับตรงนี้ให้อีกทีหนึ่งด้วย ขึ้นมาปุ๊บเซ็นสดๆให้กับคนที่ได้ชนะการประมูลเลย
นี่ตรงนี้มีความพิเศษที่จะมอบให้ตรงนี้นะฮะ
ครับ
ได้ทั้งเซ็ตไปอย่างนี้หมดเลย
ใช่ครับ
นะฮะเริ่มต้นจากประมูลที่ 5,000 บาททุกยกยกละ2 บาทพี่โอ๋
เดี๋ยวคุณแม่
ใจ ใจเย็นๆเท่าไหร่
พี่ขอให้หนูอะไรคะหนึ่งอะไรคะ
10,000 10,000ไม่รอแล้วขึ้นหมื่นแล้ว
10,000 บาท อ่ะมากลางเวทีสักหน่อยดีกว่า
ไปข้างหน้าเย็นข้างหน้าเย็น
มาหน่อยลูก
10,000แล้วยกอีกแล้วเท่าไหร่ฮะ 15,000 15,000 บาท
15,000 บาทครับ
15,000เท่าไหร่พี่โอ๋ 20,000 บาทแล้ว
20,000 บาท ถ้าทางยกนี้จะดูเดือดนะพี่หนุ่ย
ใช่ นี่ข้างๆเขาบอกแรงจังเลยอ่ะพี่โอ๋อยู่ไหนบ้าง
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ข้างๆเขาบอกแรงจังเลยอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
สู้ไหมคุณสู้
อะไรครับคุณพี่ อะไรนะ
เท่าไหร่
20,000
22,000 โอเค
22,000
22,000
22,000คุณพี่หมายเลขหนึ่ง22,000 บาท
มีใครให้มากกว่า22,000ไหมฮะ อะไรนะฮะ เขาขอ
เดี๋ยวเขาจะมีสมทบทุนเพิ่มให้อีกโอ้โห
เขาจะมีสมทบทุนเพิ่มอีก หมายความว่ายังไงหมายความว่าก็คือ นับ3ได้เลย ไอ้ตายแล้ว เอาแล้วอ่ะจัดไป2ตอนนี้ก็คือ22,000 นับเลยไหมนับเลย
22,000 นับเลย
นับเลยไหม
อ่ะ
นับแล้วนะ
แน่นอนว่าบ้านนี้ยิ่งใหญ่แน่นอน 22,000 บาทครั้งที่
1
1 22,000 บาทครั้งที่
2
2และกรี๊ดดังๆเลยนะ 22,000 บาทครั้งที่
3
3ขอเชิญตัวแทนด้วยครับเชิญตัวแทนด้วยจ้ามา
ใครเป็นตัวแทนฮะ
คุณแม่ของบ้าน
โอเคมาแล้ว
มาแล้วเดี๋ยวเชิญ
ประคองพี่เขามา
ได้คนนี้ได้
ชื่ออะไรชื่อพี่เขาชื่ออะไร
คนนี้ได้แข็งแรงแข็งแรง คุณพี่เชิญค่ะมาสองคนเลยใช่ไหมครับชื่ออะไรครับ
แม่กบแม่กบ
นาโกะ
เอก
น้องเอกกับนาโกะ
เชิญบนเวทีฮะ
ไม่เอกไม่เอก
จบยอดประ ที่22,000 บาท
ใช่นะฮะ แม่กบกับใครนะอีกคนหนึ่ง
แม่กบกับน้องเอกใช่ไหม
คุณเอกกับน้อง
น้องเอกใช่ไหม
คุณเอกกับแม่กบ
แม่เอกแม่เอกว่ะแม่เอก
เชิญคุณแม่ และคุณเอกนะฮะบนเวทีนะฮะ
นี่ เซ็นสดๆจริงๆด้วยพี่นุ้ย
ต้องบอกว่านี่ใจเย็นๆสิเซ็นต่อหน้าแม่กบเลยสิคุณ
รีบจังเลยอ่ะ
แม่กบให้แม่กบได้เสพ ลายเซ็นของพวกคุณนิดนึง โอเคไหมฮะแม่กบ
เดี๋ยวเชิญแม่กบตรงกลางเลยครับเดี๋ยวเชิญตรงกลางเชิญตรงกลาง
กับคุณเอก เชิญตรงกลางฮะ มีอะไรอยากพูดบ้าง นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ไม่แม่ไม่ติดปาก
จะยอมให้ลูกเสียหน้าเหรอ
ฮะ ฮะ รวมแล้วเป็น
40,000 บาท
40,000 บาท
40,000 บาท
อันนี้หน่อยพี่หน่อย40,000 บาท
ยังไม่หมดฮะ
ยังไม่หมดอีก
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เป็น 50,000 บาท
50,000
ยังไม่หมดนะฮะเอาหมดแล้วหมดแล้วนึกว่ายังไม่หมด
อุ้ย
อะไรพี่อ๋อ ให้อีก10,000เป็น
60,000
60,000 บาทโอ้ยโอ้ย โอ้ย ยอมแล้ว
วันนี้สวยงามเลยพี่หนุ่ยปิดซีนสวยงาม
นะฮะเอาล่ะ
อาเชิญพี่ๆถ่ายรูปได้เลยครับผม
เชิญฮะเชิญฮะแม่กบโพสสวยๆฮะอยาก โพสแบบไหนโพสเลยจิกปลายเท้า ไหมหรือยังไงดีไม่แม่กบบอกอย่ายุ่งกับแม่ แม่กบหันมามอง
ถ้า ชาตินี้เราทำบุญด้วยกันเยอะๆนะครับ ชาติหน้ายังไงก็เกิดมาเจอกันแน่ๆครับ
กินว่าง
ก็สำคัญก็ ช่วงนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะครับผม จะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆครับ
เอาล่ะก่อนที่เราจะมอบเงินนะฮะให้กับมูลนิธินะครับเดี๋ยวให้ผู้บริหารของเราขึ้นมาถ่าย
เมื่อกี้กะคนไหนที่จะไปลุ้นอ่ะที่ไปลุ้นใช่ไหมจะไปเช็คลุ้นนะฝากพี่เลยได้ไหม
โยมาช่วยโยนของ